กลับมาต่อกับ LWC Super Champ นะครับสำหรับค่ำคืนนี้เรามาลุ้นกันต่อนะครับยังมีรางวัลให้ลุ้นกันต่อเนื่องนะครับ Fight of the Night นะครับคู่มวยดุเดือดแล้วก็ Fighter of the Night นะครับนักมวยยอดเยี่ยมนะครับสนับสนุนโดย Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณนั่นเองนะครับสำหรับคู่นี้นะครับต้องบอกเลยนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปชิงกับคู่แรกแล้วก็จะมาเจอกันในคู่สุดท้ายนะครับ Representing for the blue corner ขอต้อนรับนะครับนักชกจากอุซเบกิสถาน From the blue corner อุซาเอีย อิสโมอิลยอนอฟ เอาละครับนี่คือนักชกนะครับในมุมน้ำเงินครับอาเมียฮอเซนดาไมนี่นะครับเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเป็นนักชกในมุมแดงนะครับแต่ว่านี่คือมุมน้ำเงินนะครับ เอาละครับขอต้อนรับนักชกในมุมแดงครับ Please welcome from the red corner from Uzbekistan Uzair Ismoiljonov. For the record of 20 fight 17 victories นี่คือนักชกในมุมแดงนะครับอายุ 24 ปีนะครับ และกรรมการบนเวทีครับคุณบุญเลิศแก้วพิทักษ์ครับ
มาถึงคู่ที่ 2 นะครับ ยังเป็นมวยรอบ Global House 8 Man Tournament ครับ ในพิกัด 152 ปอนด์ อุซเอียอิสโมอิลโยนอฟจากอุซเบกิสถานครับ พบกับอาเมียร์ฮอสเซนดามานีจากอิหร่าน
พิกัด 152 ปอนด์นะครับก็พิกัดเท่ากับคู่แรกนั่นแหละครับมาดูครับใครจะเข้าไปชิงกับทางด้านเพชรอุดมเกียรติอุดมที่ไปยืนรออยู่แล้วนะครับ มุมแดงก็คืออุซเอียนะครับ อุซเอียทีซีมวยไทยที่แฟนมวยชาวไทยรู้จักเนี่ยแหละครับ อายุ 24 ปีครับสูง 183 เซนติเมตร จากอุซเบกิสถานครับ ก็ มา 120 ครั้งนะครับชนะ 17 แล้วก็แพ้ 3 ครั้งนะครับ ผลงานล่าสุดเนี่ยเอาชนะคะแนนอเล็กซานดูบูมเลียนะครับจากโรมาเนีย ส่วนทางด้านมุมน้ำเงินครับ อาเมียฮอสเซนดาไมนี อายุเพียง 18 ปีเท่านั้นเองครับสูง 183 เท่ากันเลยนะครับ ชกมา 26 ครั้งชนะ 23 แล้วก็แพ้ 3 ครั้งครับ ก็เป็นอีกหนึ่งนักชกที่มาจากอิหร่านนะครับ ฟิตซ้อมที่แวชาร์ดวอริเออร์อะคาเดมี่ครับ ล่าสุดเนี่ยเอาชนะเหนือเมฆป๋องเซเว่นฟาร์มครับ นี่คือข้อมูลของทั้งคู่ครับ
น่าสนใจนะครับอาเมียร์เซนดาไมนี่นี่เอาชนะเหนือเมฆซึ่งวันนี้เหนือเมฆก็ชกด้วยนะครับ ไม่ทราบว่า ทั้งคู่ได้ดูการชกของเพชรอุดมมาหรือเปล่านะครับจะมีอาการหนาวๆร้อนๆไหมแหมแต่ว่าวิถีทางมวยครับ แกร่งกว่าก็คว้าชัยไปครับ ต้องขอบคุณนะครับบัตรเครดิต TTB Global House บัตรที่คนรักบ้านต้องมีซื้อของแต่งบ้านลดทันที 3% และรับส่วนลด 5% สำหรับค่าบริการนะครับนอกจากนี้ยังมีบริการผ่อน 0% สูงสุด 10 เดือนนะครับที่ Global House ทั้งหน้าร้านและออนไลน์สนใจติดต่อได้ที่ 1160 ครับ คู่นี้เป็นอุซเบย์กับอิหร่านนะครับอุซเอียอิสโมอิลโยนอฟ ไฟสุดท้ายนี่ก็เอาชนะคะแนนอเลสซานดรูบูเบลียนะครับนักชกที่มีเอกลักษณ์ ของตัวเองนะครับแหมแกมาจากกับพ่อปู่ฤาษีนะครับบลูเบีย ส่วนอาเมียร์เซนเดไมนี่นี่ ชกมา 26 แพ้แค่ 3 ครั้งนะครับ ถือว่าเป็นนักมวยอิหร่านที่ฝีมือดีกันอีกคนหนึ่งครับไปดูเลยครับยกแรกครับ
นี่ครับ ทางด้านอุซเอียนี่ ประเภทซ้ายธรรมชาติครับ เตะซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้าย เรียกว่าซ้ายทั้งแถบครับนี่ฮะจิ้มซ้ายมาหลบทันครับ อาเมียฮอสเซน ก็ถือว่าอาวุธหลากหลายเช่นเดียวกันครับแม้แต่ว่าอายุเพียง18 ปีเท่านั้นเองครับ เดี๋ยวดูครับว่าบทเบียดไปแล้วใครดีใครอยู่ครับ
กำลังสู้ซ่าเลยนะครับวัย 18 ปีครับสูงเท่ากันนะครับ183 เซนติเมตรเพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าลักษณะทางกายภาพไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบใครเลยครับ แข่งสายหนักจริงๆครับอุเซียโชว์แล้วครับแม่ด้วยความเป็นมวยซ้ายเลยครับ อาเบลเซนครับเขี่ยซ้ายเบาๆครับซ้ายหน้า โอ้แลกหมัดกันแล้วครับ จิ้มซ้ายไม่โดน แม่แข้งซ้ายยังมีตามครับ
โอ้โหนี่ครับ แม่เป็นมวยที่ต่อยหมัดซ้ายได้คมมากๆนะครับอุเซีย อามีฮอสเซนนี่ประมาทไม่ได้ครับ การตกการหลวมไม่ได้ครับ นี่ฮะกระแทกยัดขวาไปก่อนแล้วก็ รอกดซ้ายครับ ยังหาจังหวะอยู่นี่ฮะ
ซ้ายกับขวานี่ถ้าใครหลุดนี่อีกฝ่ายหนึ่งสวนได้ทันทีนะครับ เกาะมาตีเลยครับอาเมียร์ฮอสเซน โอ้ทีมงานนี่ตะโกนนี่เสียงดังฟังชัดเลยครับ เข้ามาจะขยับเตะขวายังไม่เตะครับอาเมียร์เซน โดนฮุกขวาของอุเซีย โอ้ใช้แรงเยอะครับคู่นี้
เอาละครับโอ้โหจังหวะบวกบัตรเหวี่ยงไปทั้งตัวเลยครับเตะซ้ายยัดเข้าไปเลยครับนี่ฮะซ้ายในแม่นๆเริ่มทำงานครับทางด้านอุซเอีย
โอ้โห
อาเมียร์ฮอสเซนเดินครับ
โอ้ เต็ม
โอ้โหแทงแม่จะ
น่าจะแทงต่ำเลยครับคุณหนุ่ยครับ
โดนตัดลำตัวอีกแล้วครับหมัดชุดครับหมัดชุดครับอุซเอียมาแล้วครับมาแล้วครับแม่ยืนรับหมัดแบบนี้ไม่ดีครับอาเมียร์ฮอสเซนโอ้รับเยอะเหลือเกินครับไหวไม่ไหวครับเจอแข้งซ้ายอีกดอกหนึ่งกัดฟันโต้ครับกัดฟันบวกครับอามีฮอสเซนจังหวะนี้แม่ ต่อยไม่โดนครับเสียหลักล้มลงไป
โอ้โหโดนแข้งซ้ายหนักๆนะครับอุเซียนี่มีซ้ายหนักนะครับไม่ว่าจะเป็นแข้งหรือว่าจะเป็นหมัด โดนไปหลายขนาดแล้วครับอาเมียร์เซนครับ ตอนนี้น่าจะฟื้นแล้วนะครับแหมฟิตมาดีซ้อมมาดีนี่ฟื้นเร็วครับ อุเซียนี่ก็เร่งเยอะนะครับในช่วงต้นยกครับเริ่มจะหายใจแรงแล้ว
แม่จังหวะนี้ พยายามจะกดซ้ายแต่ยังไม่ได้จังหวะเตะซ้ายครับโอ้ดูอาวุธมวยของอุซเอียจะเยอะกว่านะครับ มีเตะมีเข่ามีหมัดแต่อามีฮอสเซนนี่เน้นหมัดครับจังหวะนี้ อ่ะยังไงฮะ โอ้ แม่แข้งขาอ่อนครับโดนอะไรครับ น่าจะเป็นการโดนสะสมนะครับตอนนี้โดนอีกแล้วครับโอ้ยชุดใหญ่ครับ พักก่อนครับ
มาชมกันต่อนะครับ ผ่านยกแรกไปแล้วโอ้โหเก่งทั้งคู่เลยครับทั้งอุซเอียและก็อามีฮอสเซนครับเพียงแต่ว่าในจังหวะที่ควรจะฉวยโอกาสได้นี่อุซเอียนี่ทำได้ดีกว่าครับ โดยเฉพาะแข้งซ้ายแล้วก็หมัดชุดครับไปดูกันครับ แรกๆนี้ก็มีการสวนการโต้นะครับอามีฮอสเซน นี่ครับซ้ายของคุณขวาของผม แต่ว่าโดนหมัดชุดนะครับ มีอาการแกว่งให้เห็นชัดเจนนะครับ อุซเอียก็เร่งเยอะเลยครับ แต่ว่าอาเมียร์เซนนี่ก็ทนเหลือเกินโอ้โหลูกนี้ครึ่งเก่าครึ่งแข้งครับ
นะคู่แรกเขาจบยกนี้นะ เพชรอุดมนี่ชนะน็อกยก2ครับมาดูคู่นี้ครับอุซเอีย ยกแรก ได้นับ ยก2จะปิดเกมได้ไหมครับจังหวะแข้งซ้ายครับสาดไป
ดู สดชื่นขึ้นเลยครับทางด้านอาเมียร์เซนครับ เตะไปที่พับนอกหมัดซ้ายมาอีกแล้ว โอ้โหเร่งเร็วแรงทั้งคู่ครับป้ายหน้าครับตีได้ไหมครับอาเมียร์เซน อุเซียดึงมากอดไว้ไม่ยอมให้ตีง่ายๆครับวงในยังไม่ทำงานครับ
มาดูว่าอุซเอียจะเร่งเครื่อง เต็มสูบเลยไหมครับ อาเมฮอสเซนก็พยายามจะเดินเข้าไปเตะครับเจอฮุกขวาครับ
โอ้ยโอ้ย้
โอ ยจังหวะนี้แม่
ต้องระวังครับ
ตั้งยั้งได้ต้องยั้งนะครับกรรมการเตือนเลยครับ คือจังหวะอาเมฮอสเซนนี่ล้มลงไปแล้วครับ เอาละครับลุยต่อครับอาเมฮอสเซนแม่ต้องชื่นชมครับไม่มีสำออยครับ ลุยต่อครับ
เหลือสิ่งอื่นใดนี่ต้องมีน้ำใจนักกีฬานะครับ มาแล้วครับหมัดของอุเซียครับ back kick เริ่มเดินเต็มสูบนะครับอาเมลเซนครับดึงจังหวะต่อยรวบได้แต่ว่าเจอศอกของอุเซีย โอ้โหนอกในนี่ถือว่าแข็งแกร่งจริงๆครับอุเซีย ไม่ทราบว่าเพชรอุดมจะได้นั่งชมด้วยหรือเปล่านะครับในห้องแต่งตัว
ครับ
โอ้โหเจอใครก็หนักแล้วครับวันนี้
โอ้โหดูครับบวกกันยับเลยครับบวกซ้ายบวกขวามีหมัดมีศอกมีทุกอย่างครับ แม่อุซเองก็กัดฟันสู้ครับทางด้านอาเมียร์ฮอสเซนครับพยายามกัดฟันสู้เจอแข้งของอุซเอีย แม่หมัดซ้ายไม่โดนครับ สับศอกครับ แล้วก็รวบเอวเอาไว้
ดูความหลากหลายของอาวุธนี้อุเซียดูเหมือนว่าจะมีเหนือกว่านะครับ มีศอกมีหมัดในขณะที่อาเมียร์เซนครับ พยายามจะโอ้โหฟันศอกก็ยังไม่ถึงครับยังค่อนข้างห่างครับ เดินหน้าแบบแรงดีไม่มีตกจริงๆครับอุเซียนักมวยจากอุซเบกิสถาน
แข้งซ้ายสาดไป หมัด
โอ้โดนแล้วจะยุบไปเรื่อยๆหรือเปล่าครับอาเมียร์เซน
โอ้ดูครับอัดหนักๆอัดหนักๆเลยครับช่วงปลายยกสาดซ้ายอีกทีหนึ่งครับโอ้ไม่มีบังเลยครับอาเมียร์ฮอสเซน สาดอีกทีหนึ่งครับเอาพยายามจะบวกหมัดโต้ครับ โอ้โหแต่แกรับแข้งเยอะเหลือเกินครับ
แต่ก็ทนทรหดจริงๆครับอาเมียร์เซนเจอซ้ายอีกแล้ว สายหน้าบอกไม่เป็นไรครับเพราะฉะนั้นอุเซียครับต้องมาอีกเยอะๆโอ้โหประเภทอ่อนนอกแข็งในจริงๆครับอาเมียร์เซนดาเมนี่ ฟันศอกซ้ายอัดเข้าไปครับอุเซียเจอแข้งขวาอาเมียร์เซนแตกแล้วหรือเปล่าครับแม่เห็นลิบๆครับบริเวณหน้าผากของอาเมียร์เซนดาเมนี่ครับ
น่าจะเป็นเลือดของนี่ฮะ อาเมียร์ฮอสเซนครับ ไหลออกมาแล้วครับโอ้โหลุยต่อครับ อุเซียลุยต่อครับสับซ้ายสับขวาครับอ้าวพยายามจะต่อยหมัด ฮุกขวาครับ ยังไงดีครับช่วงปลายยกโอ้โหสับอีกทีนึง โอ้โหโดนไปเยอะนะครับอาเมียร์ฮอสเซนแต่ก็ยังทนได้ครับใจสู้เหลือเกิน
โอ้มันจริงๆครับวันนี้ สำหรับศึกมวยรอบ Global House Eight Man Tournament นะครับ มีบรรดานักท่องเที่ยวนะครับเข้ามาชมแต่ต่างก็ตะลึงเลยครับในเรื่องของ การใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยของทั้งนักมวยไทยและก็ต่างชาติครับ จังหวะนี้ครับเข่าชาร์จไปก็เหมือนจะยั้งไม่ทันด้วยเลยครับ นี่แลกกันยับเลยนะครับ แข้งซ้ายครับลูกนี้โดนไปถึงกับถอนหายใจเลยครับอาเมียเซนครับซ้ำเข้าไปดอกสองนะครับอุเซีย แต่ก็มีแผลแตกแล้วครับอาเมียเซน เจอศอกนี่นะครับ ย้ำเข้าไปนี่เลือดโกรกออกมาเลย
เอาละครับยกสุดท้ายครับ เราจะได้รู้แล้วว่าใครจะเข้าไปเจอกับ ทางด้านเพชรอุดมเกียรติอุดมครับ แม่เชื่อว่าเจ้าตัวก็น่าจะดูนั่งดูอยู่ตอนนี้ ดูฟอร์มของคู่ชิงครับ
เจอกับใครก็งานหนักแล้วคุณหนุ่ย
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นอุซเอียหรือว่าอาเมียร์ฮอสเซนคือมีดีคนละอย่างนะครับคู่นี้เสียดายนะครับแหมโคจรมาเจอกันเร็วหน่อยครับมาเจอกันที่รอบแรก
ครับ มายกสุดท้ายครับ มาดูว่ายกนี้นี่จะปรับแผนยังไงครับทางด้านอามีฮอสเซน ดาเมนี่ โอ้โหดูครับอุซเองก็ยังดูอยู่ครับออกอาวุธเป็นชุดครับแล้วครับมีหมัดมีศอกครับ ยกนี้โอ้โหฟันไม่โดน
แม่เดินไปไม่มีบังเกอร์นี่เสียวไส้แทนอาเมียร์ฮอสเซนเลยครับ เจอซ้ายอีกแล้ว อุเซียนี่รอเลยครับรอให้อาเมียร์ฮอสเซนเดินเข้ามาเตะหลุดครับยังไม่มีอะไร เอามาแล้วครับหมัดของอาเมียร์ฮอสเซนครับ น่าจะต้องเสี่ยงแล้วครับ ยกสุดท้ายแล้วครับยกนี้ไม่มียกหน้า เดินต้องเดินให้เต็มสูบนะครับบิดต้องบิดให้หมดคันเร่งเลยครับ โอ้ดูเหมือนว่าอุเซียจะผ่อนแล้วนะครับ
หมัดของอาเมียร์ฮอสเซนนี่ ยังไม่แม่นนะฮะ อ่านการออกอาวุธนี่ยังดู หลวมๆอยู่ครับ นี่ฮะ ในขณะที่หมัดศอกของอุเซียนี่โอ้โหเรียกว่าเน้นๆครับ
โอ้โห
ออกเยอะกว่าแล้วก็ดูจะแม่นกว่าครับ
ขอให้ได้ขอให้โดนเลยครับหมัดของอาเมียร์ฮอสเซนอัปเปอร์คัตขวาไม่โดนครับเจอแข้งซ้าย ออกมาเล่นฝีมือเลยครับอุเซียเอาโดนหมัดขวา ต้องเร่งครับต้องสืบเข้าไปลึกกว่านี้ครับอาเมียร์ฮอสเซน โอ้อุเซียนี่ก็มั่นใจเลยครับว่า2ยกที่ผ่านมานี่เหนือกว่าครับยก3ก็เลยออกมาชกแบบตั้งรับหมัดขวาไปแล้ว ต้องต่อเนื่องครับ ถ้าอยากจะสร้างปาฏิหาริย์ก็ต้องมีความต่อเนื่อง
ลุยต่อครับโอ้โหจังหวะบวกศอก นี่ฮะดึงจังหวะแล้วฟันครับ ดูจังหวะจะ ดูดีกว่าแล้วครับ ทางฝั่งของอุซเอียตอนนี้ สาดแข้งซ้ายอีกทีหนึ่งครับโอ้โหเตะยัดเลยครับ เตะแบบ เหมือนซ้อมครับ อามีฮอสเซนก็ดูเหมือนจะช้าลงไปครับตอนนี้คือรับอาวุธเยอะมากครับวันนี้ แต่ใจสู้เหลือเกินครับ
โอ้โหใช้แรงกันเยอะจริงๆครับ2 นาทีที่ผ่านมา ถีบยันไว้ครับจะดึงศอกกลับครับอุเซีย อาเหมียวเซนดูครับว่าประมาณ30 วินาทีสุดท้ายนี่จะมีเร่งไหม ศอกคนละทีครับโอ้โหเสียงดังฟังชัดครับเอาฟันศอกอีกแล้วแต่ว่าศอกของอุเซียนี่แม่นกว่าครับ บรรจงหัวซ้าย โอ้โหลูกนี้ back kick ครับ ขึ้นไปเต็มเต็มหน้า
ครับโอ้จะเล่นท่ายากไง ฟันศอกครับ ดูฮะอาเมียร์ฮอสเซนนี่ คือถ้าวัดกันเรื่องหัวใจนี่ไม่มีเป็นรองอยู่แล้วครับ คือสู้เหลือเกินครับ แม่แต่เรื่องอาวุธมวยนี่ฝั่งของอุซเอียจะหลากหลายกว่าครับ แล้วก็แม่นยำด้วยครับ กดคอไว้ครับจังหวะนี้ โอ้แต่ว่าดูอุซเอียก็ใช้แรงไปเยอะเหมือนกันนะ
ครับ
อย่าลืมว่าต้องชกอีกไฟต์หนึ่งนะไฟต์นัดชิงครับ
<laughs> และเพชรอุดมน็อกยก2ด้วยไม่ค่อยเปลืองแรงด้วย
ครับ
หัวไปครับพับนอกหมดยกสุดท้าย โอ้ใช้แรงเยอะจริงๆครับวันนี้โอ้โหรับรองครับ ใครเจอกับเพชรอุดมเกียรติอุดมก็สนุกเลยครับดูไฮไลท์กันเลยครับ นี่แรกๆแล้วยังออกหมัดอยู่นะครับอุซเอีย แล้วก็เริ่มให้ทางด้านของอาเมียร์เซนดาเมนี่เดินเข้าหาครับ ตัวเองนี่รอบวกจังหวะ2ลูกนี้ศอกสวยนะครับศอกขวา อาเมียร์เซนนี่จะเข้าไปอัปเปอร์คัตนะครับแต่ว่าเจอศอกโอ้โหลูกนี้ครับ heel hook kick ครับหรือว่าฟาดด้วยส้นเท้าหรือว่าภาษาไทยก็จระเข้ฟาดหางเลยครับ โอ้สวยงามจริงๆครับกล้าใช้ครับโดนนะครับอาเมียร์เซนครับ ใครจะเข้าไปรอบชิงครับ พบกับคุณแตงโมเลยครับ
ต้องบอกว่าดุเดือดทั้ง 3 ยกจริง ๆ นะครับ และผู้ชนะนะครับ And the winner is Red Corner from Uzbekistan Uzair Ismoiljonov เอาละครับและ
เพชรอุดมเอาชนะกัตตูอาตูอะไรไอลามานะครับส่วนอุซเอียเนี่ยเอาชนะ อาเมียร์ฮอสเซนไดไมนี่นะครับ
แต่รู้สึกว่า
แขนมีปัญหานะครับเหมือนจะชกต่อไม่ไหวแล้วครับแบบนี้ครับทางด้านอุซเอีย นี่ฮะเจ้าตัวนี่โอ้โหเสียดายครับ
ดูครับทุบพื้นด้วยความเจ็บใจแต่ก็โอ้บาดเจ็บแล้วครับ ก็ต้องให้กรรมการชูมือก่อนนะครับ อยู่บนเวที
นั่นหมายถึงว่า เพชรอุดมก็คงจะชนะบ่าย ได้แชมป์ไปเลย
ครับ
สำหรับการชกในไฟต์นี้นะครับ นักชกในมุมน้ำเงินครับอูซาเอีย อิสโมอิลโยนอฟนะครับไม่ผ่านการตรวจร่างกายจากแพทย์สนามนะครับทำให้ผลการแข่งขันในไฟต์นี้นักชกในมุมแดงเพชรอุดมเกียรติอุดมเป็นฝ่ายชนะผ่านไปนั่นเองครับ และผู้ชนะคือนักชกในมุมแดงครับ เอาละครับ แน่นอนนะครับเอาละครับและนี่คือ LWC Super Champ นะครับในที่สุดเราก็ทราบแล้วนะครับว่าเพชรอุดมเกียรติอุดมนะครับเป็นผู้ชนะใน Global House 8 Man Tournament Championship ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านครบวงจร Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณนั่นเองนะครับนี่คือ Global House 8 Man Tournament นั่นเองนะครับและลำดับนี้ครับขอเรียนเชิญคุณสมชายภารพงศ์ครับผู้อำนวยการสาขาบริษัทสยาม Global House จำกัดมหาชนนะครับมอบเงินรางวัลมูลค่า 30,000 บาทให้กับผู้ชนะนะครับ นี่คือแชมป์สาย A นะครับจะได้ไปต่อในรอบชิงชนะเลิศกับแชมป์สาย B ที่จะสู้กันในเสาร์หน้านะครับเดือนเมษายนนี้นะครับ และแน่นอนนะครับสำหรับรองแชมป์ในวันนี้ครับจะได้รับเงินรางวัลมูลค่า 10,000 บาทนะครับและได้สิทธิ์ไปต่อในรอบชิงที่ 3 ในเดือนเมษายนนี้เช่นเดียวกันนะครับ และหลังจากนี้ครับ รางวัล Fight of the Night นะครับคู่มวยดุเดือดจาก Global House เช่นเคยนะครับประจำสัปดาห์นี้นะครับได้แก่ คู่ที่ 5 นะครับระหว่างเหนือเมฆของ Seven Farm กับเคนดูเออร์วิงจาก USA นะครับรับเงินรางวัลไปแบ่งกันเลยครับ 10,000 บาทจาก Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณนั่นเองนะครับ ส่วนอีกรางวัลหนึ่งนะครับเป็น Fighter of the Night นะครับนักมวยยอดเยี่ยมครับ จาก Global House ประจำสัปดาห์นี้ได้แก่เพชรอุดมเกียรติอุดมรับไปอีกเช่นเคยนะครับ 10,000 บาทจาก Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณนั่นเองนะครับ เอาละครับนี่คือโฉมหน้านะครับผู้ที่ได้รับเงินรางวัลไปนะครับสำหรับศึกมวยรอบ Global House 8 Man Tournament นะครับที่จัดเต็มนะครับรวมไปถึงการไต่บัลลังก์แชมป์ลุมพินีสัปดาห์หน้าจะเป็นแบบไหนอย่างไรต้องติดตามนะครับสำหรับวันนี้ครับจากสนามมวยลุมพินีผลิตรายการโดยบริษัทเมตาพาร์คจำกัดนะครับเมตาพาร์คสปอร์ตแอนด์เอนเตอร์เทนเมนต์สามารถร่วมสนุกรับของรางวัลมากมายนะครับทางโซเชียลมีเดีย Facebook YouTube ได้ทุกช่องทางนะครับและขอขอบคุณฉลองครบรอบ 26 ปี Global House ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านครบวงจรกว่า 84 สาขาทั่วประเทศครับล่าสุดที่เดอะไนน์เซ็นเตอร์ติวานนท์ช็อปผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ globalhouse.co.th นะครับหรือแอปพลิเคชัน Click and Collect ครับเงินชัยโยสินเชื่อจำนำทะเบียนนะครับบริษัท Auto X จำกัดในกลุ่ม SCBX ปุ้มปุ้ยอร่อยที่รอยยิ้มครับ มวยไทยเทรนนิ่งและอุปกรณ์มวยไทยแฟร์เทคครับ เลือกชมสินค้าได้ที่ fairtex.com ครับ ร่วมส่งเสริมกีฬามวยไทยโปรโมเตอร์ลุมพินีรายการ LWC Super Champ พลโทนรินทร์มีสมบูรณ์นั่นเองนะครับ เอาละครับ และสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเรากลับมาสนุกกันต่อกับ LWC Super Champ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Global House เปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ
เพราะวันนี้ Global House เป็นมากกว่าศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างตั้งแต่ฐานรากจนถึงของตกแต่งบ้านเฟอร์นิเจอร์ และเครื่องใช้ไฟฟ้า ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ถูก คุ้ม สินค้าแน่น สะใจ Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ